พออีหลี ผักเต็มตู้เย็น ให้พี่น้องเบิ่ง รอบๆ พี่น้องมันก็จะหาผักป่า คนอยู่นี่เขาสิมักเก็บสาหร่ายอันนี้นำเนาะ แต่เวลาเราย่างผ่านไปในอายก็บ่กล้าเก็บ โอเค ไปเบิ่งว่าวันนี้จะได้อะไรเนาะจ๊ะ กระเป๋าก็บ่ได้วาง อายมาซ่าเนาะจ๊ะเนาะ คนที่เขามาก่อนเขาก็ มาจัดการก่อนแล้วเนาะ อันนี้แซ่บเลยนี่หัวมันนี่ เดี๋ยวไปเอามีดแป๊บนึง นี่ไอมาแบบว่าน้ำตรงกับน้ำลงเป๊ะเลย เดี๋ยวมันก็ขึ้น ปกติเราต้องมาก่อนประมาณชั่วโมง หลายพี่น้องค่ะ ว้าย นี่เสียงที่ โอ้ยหนาว ใหญ่ๆ ผักป่าชนิดใหม่ด้วยจ้ะ น้องดาวเพิ่นส่งบอกพี่ไอ้ผักตัวนี้กินได้เด้อว่าซั่น คล้ายๆผักกาดจองบ้านเฮาเลยเนาะ ถ้ามันเฮาบ่ย่างก็บ่เป็นหยังดอกไม้ กันสั่นนี่ ไปกินกับลาบกับป่นพี่น้อง นี่ พามาหาผักอีกหนึ่งชนิดเนาะจ้ะเนาะ ส่วนภาษา ซื่อซื่อบ่รู้ด้วยจ้ะ จำซื่อบ่ได้ รู้แต่ว่ามัน มันกินได้เนาะ คนที่เพิ่นอยู่เกาหลีนะ มันบอกมาเนาะน้องดาวเพิ่นกิน กับป่น กับส้มตำก็แซ่บ โอ้ยถอนบ่ได้ ลมแหงขนาดมื้อนี้ ปีนี้เรียนรู้ผักหลายหลาย ผักชนิดใหม่ เดี๋ยวมื้อนี้อาจสิเอาบ่หลายดอกเพราะว่ามาเก็บเทื่อแรกเนาะถ้ามันบ่แซ่บเพราะมันความแซ่บแซ่บไผแซ่บมันนะนะ พยานมันบ่แซ่บเจ้าของแต่ว่าผักก็แซ่บอายหมดแล้วจ้ะ ผักการจองเลยแหละนี่ นี่ขายเลย เบิ่งนะขึ้นเต็มอยู่ โอ้ยอยู่กับน้ำ น้ำเอ่อ ผัก ผักเอียนะ กุหลาบ บอบอปาดมือ นี่ผักสุก ลมก็แห้งขนาดมันนี่ อันนี้เพิ่งออกด้วยจ้ะ ออกหลังจากสุกแล้วก็ นี่แง่นะ เพิ่งออกเพิ่งเห็น นี่คือผักกาดจองเลย โอ้ยคือปวดเหี่ยวอีกแล้วมันนี่ อืมขาดหมด เบิ่งผักสุกขึ้นเต็มอยู่ บ่เอาหลายว่าซั่นเอาหลายคือเก่าละอายเก็บผักป่านี่ติดใจตลอด พ่อใหญ่บอกไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารนะเพราะว่าโอ้ยเมื่อหกโมงพอละบาดนี้ นี่ แหวกแหวก เป็นตาแซ่บแต่น้องดาวพี่อายขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ เพราะว่าน้องดาวหรือน้องดิ่งเนาะก็สิบอกข้อมูลของผักป่า ให้ตลอดเลย ไว้ มาเซลฟี่พี่น้องเอ้ย อะไรยามผู้ใหญ่ด่าเดี๋ยวเป็นคนที่แบบผู้ใหญ่เพิ่นเป็นคนแพงของเวลาเขาเฮ็ดอย่างที่เพิ่นซื้อให้ มันเสียนี่อาย่านจ้ะมันย่านดอก บ่มักให้เพิ่นจมมันนะ กอใหญ่เลยพี่น้องของตาย อยู่นำใบสนเฮ็ด ความสะอาดยากแห้ง คือสิหลุดตลอดเนี่ยไม่เซลฟี่อะไรพี่น้องเอ้ย สั่นขนาดเลย กันสั่นว่าสั่น ผักอันนี้อาเห็น มันสิขึ้นตามเขาเนาะตามเดินก็มีแต่ ตามเดินก็มีแต่ว่ามันจะเล็กแต่ว่าตามเขาเนี่ยมันจะขึ้นแบบโต อือหือ บ่ได้ อือหือ นี่เป็นป่าที่อายมาเก็บเนาะจ้ะเนาะ ผักสุกขึ้นเต็มอยู่ฝั่งผลมีคนเก็บคนหนึ่ง บ่เปรี้ยวจ้ะ ตามหญ้า คักแท้ละ พี่น้องเบิ่งผักสุกอายแล้วซ้อนบ้างนะ ลึกพะล่ำ แดดบ่มีจ้ะ สิบสี่องศานะ แต่แดดบ่ค่อยมี มีแต่ลมลงทะเลก็ ยาก เบิ่งลม ฟังฝุ่นทะเลพี่น้องจ๋าขึ้นมาข้างเครื่อง ผ่านไป เกือบเจ็ดแปดมื้อละมันบ่ใหญ่ดอกอายว่านะ แมงมันกินเนาะเก็บเลย กระเทียม อืมบ่ได้อันนี้ จะแม่นบ่สมบูรณ์ ไอ้แค่อยากซิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นแนวใดกระเทียม อันนี้นะ ไอ้สิเอาเมือ ทางไอเห็น ฝั่งของ สวีเดนดอกเท่าบ้านนี่เบิ่งของไอ ปานโปลิโอ กระเทียมโปลิโอ ว่ามันคงจะไม่โตกว่านี้แล้วเบิ่งสภาพป่านะ อย่างหนึ่งเบิ่ง เก็บเลย เก็บชิม อันนี้จักอหย่างนี้ เห็นเขาขายในห้างอยู่ในกกอันนี้นะจักกับกกอหย่าง มันแม่กกกระเทียมคือกันอยู่บ่จ๊ะ บ่แม่นเลยเนาะ คนละอย่างเลยบ่จ๊ะ เก็บแค่แค่อันที่เราหูเนาะ เป็นใบนี่ กระเทียมโคกดง มาซิมเบิ่ง เป็นแนวใด ใหญ่ซ่าเนาะกกกระเทียม ให้มาเบิ่งเป็นอาทิตย์แล้วดะ ยังซ้ำเก่าอยู่ เอาแค่ชิมเนาะ คงบ่ได้กลับมาเก็บอีกแล้วล่ะจ้ะ อันนี้กกอหย่างพี่น้องจ้ะนี่ กกอหย่างนี่ ไผฮู้แน่นี่ ขายกกกระเทียมแห้ง แล้วก็เห็นเขาเจ้าขายในมาร์เก็ตพร้อมนะกกอันนี้ อันนี้นะ เอาสำนีเนาะมาลองเบิ่งรสชาติมัน ว่าเป็นแนวใด ได้สำนี้ โอเคเนาะจ้ะเนาะ จะแม่นบ่สมบูรณ์รอดก็รอด <laughs> หัวมันได้หัวมันพร้อม จะแม่นหลอดคัก หลอดแน่ อันนี้เริ่มแก่แล้วเลยจ้ะ แนงเงี้ย เอาหมด เดี๋ยวอีกบ่จักมื้อนี่เขาก็สิเซาพากันหาแล้ว หมดฤดูของ ของมันแล้วเนาะ บ่ได้เอาแนวขุดมามื้อนี้ บางอันใบก็คือกัน อันนี้คือแก่แล้ว อันนี้คือใบอ่อน นี่ อันนี้คือตัวน้อย นี่คือตัวใหญ่ อันนี้คือ คือตัวแก่แล้วนี่ นี่ มันสิเป็นดอกแล้ว เดี๋ยวสิขุดเบิ่งให้เบิ่งแล้วกกแก่นี่ นี่หากมัน อืม ยังได้อยู่ ยังบ่แก่แฮง แตกต่างกันแฮงเลย ตัวอ่อนกับตัวแก่กกมันนะ นี่ พอได้อยู่เนาะ เบิ่งนี่ รอบก่อนไอมาบ่เห็นมารอบนี้แบบใหญ่แล้ว สิบ่เอาหากไปหลายดอก ขี้คร้านเฮ็ดความสะอาด มันสิออกตามสนามผักชนิดนี้ส่วนมาก ตัดหากเลยตัวนี้ นี่ อันนี้ตัวอ่อนมัน ดีตามหญ้านี่ผักก็ได้ เอาแต่ผักไป ใหญ่หมดแล้วก็เอาบ่ได้แล้ว เป็นดอกถ้าปีหน้าบาดนี้ แม่นบ่นี่ ขนาดอายหาตลอดอายยังเกิดความสับสน กับใบของมันจะแม่นคือกันกับหญ้า เบิ่งนี่ บ่เอาหากมันเนาะ นี่อีกหนึ่งกก อ้ายมารอบก่อนอ้ายบ่เห็นได้นี่อ้าย เบิ่งมารอบนี้ หากนี่อ้ายบ่ค่อยกินปานใด อ้ายมักกินใบมัน มันแข็งหาก แต่ว่าคนเกาหลีก็จะสิเอาไปหมดหากเลย เบิ่งลีตามหญ้า ควายตัวนี้กกใหญ่สวย นี่อีก สิให้เห็นได้จั่งใดเนาะ ลีปานนี่ เราก็คิดว่าเป็นหญ้าเท่านั้นล่ะ อ้ายบ่ค่อยแฮปปี้มื้อนี้เพราะว่าไม้กันสั่นมันสั่น มันเสียนะ มันลี่คักลี่แน่แท้ ลี่อยู่ตามแบบนี้ นี่อ้ายสิให้เบิ่งตอนเป็นน้อยๆนะ น้อยมาเป็นแบบนี้ นี่นี่ใหญ่มาสิเป็นประมาณนี้ ความแตกต่างของผักแนงเงะนี่เป็นอย่างที่แบบว่า แตกต่างแฮงเลยเวลาไว้น้อยๆกับใหญ่ อันนี้น้อยเบิ่งนี้น้อยเนาะ อันนี้ใหญ่ แล้วก็ใหญ่กว่านี้ก็แตกต่างไปอีกใบมัน เปลี่ยนไปอะนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เห็นบ่ ยายบอกมันบ่คือกัน อันนี้อันน้อยนี่ เริ่มต้นแบบนี้ อันนี้ก็แม่น แล้วไผสิเบิ่งออก ตอนน้อยตอนใหญ่แรกๆอายมาขุดอายยังบ่แน่ใจเลย ถามน้องดาวแล้วก็ถามอีก ไปซื้อมาเบิ่งกับมาเปรียบเทียบมันบ่คือกัน ให้ซื้อในห้างมาเปรียบเทียบมันก็บ่คือกัน บ่กล้าเอากิน ผักอันนี้เขาก็เก็บ อายก็ บ่ฮู้ว่ากินได้อยู่บ่ แต่น้องดาวเพิ่นบอกว่า มันมีสองสี มันมีสีม่วงกับสีขาว สีนี้ แซ่บ สีม่วงมันสิ ออกแบบ ขมๆ อายว่าผักชนิดนี้เด้อสิ้นเดือนนี่ก็กินบ่ได้แล้วแก่แล้วจ้ะ แต่ว่ามันก็มีขึ้นมาเรื่อยๆแหละ แต่ว่าส่วนมากก็ สิเริ่มแก่แล้ว นี่ก็ ผักฟันสิงโตนี่มีผักคู่เหมือนหลายขนาดเลย อันนี้ก็เป็นผักคู่เหมือนดอกเหลืองคือกันดิจ้ะ นี่ นี่ แบบพันธุ์ใหญ่นะ มันจะแบบว่าใบมันจะบ่เหลื่อมเนาะ ไปเบิ่งเพิ่มเติมอยู่ ของ พี่ ส่องพิทยานะ อืมเพิ่นไปเก็บ แรกๆอายก็คิดว่ามันกินได้ ไปเบิ่งอีกทีหนึ่งบ่แม่นจ้ะมันคนละคนละอัน อันนั้นมันเหลื่อม อันนี้มันบ่เหลื่อมนี่ อันนี้กินได้ อันนี้กินไม่ได้นะคะ ลักษณะคล้ายกัน มาก มันลี่เลยนี่พี่น้องมาอยู่นี่ นี่ กึ่งกลางระหว่างผักอันนี้ อันนี้เป็นผักหญ้า นี่คล้ายกันขนาดผัก กับหญ้า อันนี้แม่นบ่จ้ะพิทยาที่พิทยาบอกว่าเป็นใบสาระแหน่ไอคิดว่าแม่นนะ แต่อายก็บ่แน่ใจเนาะเนาะนี่ อันนี้เป็นผักแนงงี ผู้บ่าวมานั่งพี่น้องเอ้ย ออกดอกแล้วนี่ ที่อายบอกแล้ว เดี๋ยวมันก็เริ่มแก่ แต่นี่ยังพอกินได้ อายไปเอาหากมันจ้ะ เอาแต่ใบมันนี่ กน้อย อายอุตส่าห์ว่าอายมาอยู่ตรงนี้มันบ่มีคนมามา อันนี้ก็เห็นว่านี่จะคล้ายๆอันเมื่อกี้นี่ นี่คืออันน้อยมันจ้ะ อันเล็ก แต่ว่ามีดอกแล้วนี่ กำลังเกิดนี่ ลักษณะมัน เบิ่งยาก ก็แม่นนี่ บ่คือกันจักกะเม็ดเนาะ อันนี้เป็นผักที่อายเอาแรกๆอะจ้ะ งามแท้ตรงนี้ ว่าสิบ่เอาหลายก็เต็มถุงคือเก่าเงิดเจ้าของ เบิ่งนะเต็มอยู่ อันนี้อ่อนฟังพูนแก่ พออีหลี ผักเต็มตู้เย็นอยู่ พอพอพอเดี๋ยวจะมาเอาใหม่ นี่ งามตัวนี้อ่อนเลย